บริษัทไทยฮอนด้าจำกัด ผนึกพลังร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการหรือสพฐและภาคีต่างๆร่วมปลูกฝังจิตสำนึกที่ดีให้คนไทยหันมาสวมใส่หมวกกันน็อกจนเป็นนิสัยเพื่อลดความเสี่ยงจากอุบัติเหตุบนท้องถนนให้กลายเป็นศูนย์ภายใต้โครงการสังคมหัวแข็งเป็นปีที่เจ็ดโดยดร.อารักษ์พรประภารองประธานกรรมการบริหารบริษัทไทยฮอนด้าจำกัดพร้อมด้วยนายนิสิตเนินเพิ่มพิสุทธิ์ผู้อำนวยการศูนย์ความปลอดภัยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการและตัวแทนจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติร่วมเปิดงานสังคมหัวแข็งครูสร้างได้ปีที่เจ็ดเด็กไทยนั้นคือหัวใจสำคัญและจะกลายเป็นกำลังหลักของประเทศในอนาคตไทยฮอนด้าจึงมุ่งมั่นเอาใจใส่ปกป้องและให้การดูแลที่เหมาะสมอย่างรอบด้านและหลากหลายโดยมุ่งเน้นไปที่ความรู้และความเข้าใจถึงความปลอดภัยในการสวมใส่หมวกกันน็อกซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญเพื่อก้าวไปสู่การมีพฤติกรรมขับขี่ที่ดีและปลอดภัย
สังคมหัวแข็งก็ปีนี้เป็นปีที่เจ็ดเริ่มต้นมาจากที่เราเรียกว่าสังคมหัวแข็งแล้วก็กลายมาเป็นโรงเรียนหัวแข็งครูสร้างได้ย้อนไปสามปีที่ผ่านมาเราได้เริ่มจากสี่สิบสามโรงเรียนในสี่จังหวัดก็คือเชียงใหม่ภูเก็ตสมุทรปราการแล้วก็กรุงเทพเป็นโครงการทดลองสี่สิบสามโรงเรียนแล้วในปีสองห้าหกสี่เราก็ได้เพิ่มขึ้นไปถึงหนึ่งร้อยยี่สิบโรงเรียนเป็นโครงการทดลองแต่ตอนนี้ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเราก็มีเครื่องมือเครื่องใช้ในการที่จะสื่อสารที่ทำให้คุณครูได้เข้ากับนักเรียนเข้าใจง่ายยิ่งขึ้นมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราก็ตั้งไว้หนึ่งร้อยหกสิบโรงเรียนแต่มีโรงเรียนสมัครมาถึงสองร้อยหกสิบสี่โรงเรียนเกินคาดหวังว่าจะมีความสนใจมากโครงการนี้ก็เป็นโครงการที่ต่อเนื่องเราไม่สามารถที่จะจะทำเองได้ครับเราก็ต้องอาศัย dealer นะครับคือตัวแทนจำหน่าย Honda มีอยู่ทั่วประเทศถึง หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ กว่าแห่งที่จะให้ความช่วยเหลือกับโรงเรียนในสังกัดสพฐได้ทุกอำเภอเลยต้องขอขอบคุณสพฐและก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งให้ความอนุเคราะห์จริงๆแล้วเอกชนเราถ้าจะทำให้ได้สมบูรณ์ถ้าไม่มีภาครัฐมาช่วยนี่ก็คงจะไม่ได้โครงการที่ยั่งยืนในปีนี้เราก็คิดว่าเราจะทำเป็นไฮบริดนะครับปีนี้ทั้ง onsite แล้วก็ทางออนไลน์เพื่อจะให้เข้าใจแล้วก็จะได้ขยายไปทุกโรงเรียนระบบการสื่อสารของเรานี้ก็ได้มาตรฐานไม่แพ้ประเทศใดในโลก
ทั้งนี้สพฐได้ให้ความสำคัญในเรื่องความปลอดภัยสถานศึกษาซึ่งนับเป็นหนึ่งในนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลและกระทรวงศึกษาธิการที่ได้มอบหมายให้ส่วนราชการในสังกัดขับเคลื่อนความปลอดภัยสถานศึกษาในหลายรูปแบบซึ่งเป็นความท้าทายอย่างยิ่งที่จะต้องหาแนวทางทำอย่างไรให้สถานศึกษาเป็นมากกว่าสถานที่ให้ความรู้แต่ยังต้องเป็นสถานที่ที่อยู่แล้วมีความสุขและมีความปลอดภัยด้วย
อยากจะฝากคุณครูทั่วประเทศเมื่อได้ทราบถึงว่าโรงเรียนหัวแข็งครูสร้างได้นี้เป็นโครงการที่มีประโยชน์ติดต่อที่ร้านตัวแทนจำหน่าย Honda ทั่วประเทศเลยครับทุกอำเภอแล้วเราก็จะมาร่วมกันสร้างสรรค์สังคมดีๆสังคมหัวแข็ง สังคมที่จะเป็นสังคมที่ปลอดภัย คิดถึงอนาคตของเด็กๆล่วงหน้าที่เขาฝันว่าอยากจะเป็นครู อยากจะเป็นนักวิศวะ อยากเป็นตำรวจ อยากจะเป็นนักบิน พยาบาลหมอ เขาจะเป็นไปได้อย่างไร ถ้าเขาประสบอุบัติเหตุ ไม่มีหมวกกันน็อก ทั้งๆที่เขาไม่ได้ผิดเลย อันนี้ก็อยากจะขอให้โรงเรียนผอทุกท่านนะครับ ติดต่อมาได้เลยครับ เรายินดีพร้อมที่จะทำงานร่วมกันครับผม